บ้านหนองแสง ถิ่นแตงหวาน ไร่อ้อยเงินล้าน แม่เสี้ยนเฮี้ยนคู่บ้าน สำเนียงเล่าขาน ข้าวสารขาว ลูกสาวสวย รวยน้ำใจ หนองน้ำใสแสงบัวทอง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานชุมชนบ้านหนองแสง ส่งเสริมสุขภาพวัยทำงาน วิสัยทัศน์ชุมชน บ้านหนองแสงน่าอยู่และมีความสุข คนสุขภาพดี พืชผักปลอดสารเคมี สิ่งแวดล้อมดี มีสังคมสืบสานบุญประเพณี วิถีคนปลอดเหล้า ตั้งเป้าเศรษฐกิจ รุ่งเรืองด้วยวิถีพอเพียงของคนในชุมชน บริบททั่วไปของบ้านหนองแสง หมู่ที่ 8 ตำบลนาจาน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลนาจาน เป็นพื้นที่ชนบท ห่างไกลจากเมืองขอนแก่น 102 กิโลเมตร มี 159 ครัวเรือน ประชากร 688 คน เป็นชาย 365 คน เป็นหญิง 363 คน กลุ่มวัยทำงาน 438 คน คิดเป็นร้อยละ 68.54 ประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม สภาพปัญหาความไม่น่าอยู่ของคนในชุมชนบ้านหนองแสงในอดีต คนมักง่าย ไม่ทิ้งขยะลงถัง ทิ้งขยะตามถนน ติดยาเสพติด ดื่มสุรา สูบบุหรี่ วัยรุ่นขับรถจักรยานยนต์เสียงดัง เกษตรกรใช้ปุ๋ยเคมี พบผู้ป่วยเบาหวาน ความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้น อ้วน ไม่ออกกำลังกาย ฉีดยาฆ่าหญ้าลงแหล่งน้ำ ขยะล้นถัง น้ำเสียรอบหมู่บ้าน มีแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ขี้หมูส่งกลิ่นเหม็น ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ระบบบริการประชาชนไม่ทั่วถึง ระบบโครงสร้างสภาผู้นำชุมชนบ้านหนองแสง สภาผู้นำชุมชนมีทั้งหมด 46 คน บทบาทของสภาผู้นำชุมชน มีการติดตามและเสริมพลังชุมชน เก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล จัดทำแผนการดำเนินงาน ทำตนเป็นแบบอย่าง ขับเคลื่อนงานและแก้ปัญหาชุมชน ติดตามและประเมินผล ร่วมกันคิด ร่วมทำ ร่วมวางแผน ร่วมประชุม และนำเสนอข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาให้กับชุมชน ในเวทีประชุมประจำเดือนทุกวันที่ 6 ของเดือน โดยยึดหลักกติกา 5 ข้อ ติดตามประเมินผลกติกาชุมชน มีการประชาสัมพันธ์สื่อสารสาธารณะ ผลลัพธ์จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ปริมาณขยะลดลง หมู่บ้านสะอาดน่าอยู่ การติดต่อรวดเร็วทั่วถึง การเจ็บป่วยลดลง สุขภาพประชาชนดีขึ้น บ้านหนองแสงเป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นแหล่งศึกษาดูงานจากทั่วประเทศ ได้รับการยกย่องชมเชย ทำให้ชุมชนมีความภาคภูมิใจ ความสำเร็จจากการขับเคลื่อนงาน โดยสภาผู้นำชุมชนบ้านหนองแสง เรามีงานบุญประเพณีปลอดเหล้า คนลดละเลิกเหล้า เกษตรกรลดการใช้สารเคมี ประชาชนมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อาทิเช่น การเดิน การวิ่ง การเต้นแอโรบิก เพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อีกทั้งชมรมแอโรบิกยังมีกิจกรรมรำบวงสรวง เพื่อส่งเสริมรายได้ในชุมชน และที่สำคัญ บ้านหนองแสงยังได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของอำเภอสีชมพู เพื่อรับมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน และมีผู้สื่อข่าวเข้ามาถ่ายทำการปลูกผักปลอดสารพิษ รอบสระหนองแสงบัวทอง
ไปต่อกันที่ภาคอีสานนะคะ หมุดนี้คุณพลวัฒน์ดวงเข็มปักหมุดรายงานจากบ้านหนองแสงตำบลนาจานอำเภอสีชมพูที่จังหวัดขอนแก่นค่ะชาวบ้านที่นั่นเขารวมกลุ่มกันทำแปลงปลูกผักสาธารณะ สร้างพื้นที่อาหารปลอดภัยในชุมชนนะคะ ความน่าสนใจอยู่ที่มีการตั้งกติกาตั้งข้อตกลงร่วมกัน ในการใช้บัวรดน้ำรดแปลงผักในทุกๆวัน เป็นการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะ นี่ถือว่าเป็นรูปแบบการสร้างสุขภาพที่ดีแบบครบวงจรค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองแสง ตำบลนาจาน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นครับ
ในทุกเช้าของวัน ชาวบ้านหนองแสง ตำบลนาจาน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น จะทยอยสลับสับเปลี่ยนกันมาเพื่อรดน้ำผัก ที่ปลูกไว้บริเวณริมสระสาธารณะของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นการร่วมกันสร้างแหล่งอาหารปลอดภัย เพื่อให้คนในชุมชนได้บริโภคผักปลอดสารเคมีครับ
ยามมื้อเช้าเดี๋ยวยามมื้อแลงเพิ่นสิออกมาเพิ่นสิออกมาเป็นกลุ่มนะครับออกมาเป็นกลุ่มแล้วก็จะส่วนกันมาหดแล้วก็ ต่างคนต่างหดแล้วก็ที่ขอแบ่งผักกันกิน
แบ่งมาเป็นคุ้มนะครับแบ่งเป็นคุ้มว่าเฮามาถามว่าอยู่บ้านไผที่บ่มี พื้นที่ปลูกผักนะครับเฮาก็มาแบ่งให้ตัวนี้เป็นแต่ละคุ้มแต่ละคุ้มไป